งัวเรางามงามพี่น้องอ้วนทุตัวโลด
เสียกซอยแม่เด้อ
เพิ่นเอาหัวอาหารผสมกับห้ำให้ให้กินนะครับเนาะให้กินเฉพาะช่วงสี่โมงแลงนะครับมื้อละเทื่อ เพิ่นว่าคันให้กินหลายเทื่อมันเปลืองเพิ่นว่าแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยนึงครับก็สิมีหลานสาวสองคนผู้งามที่สุดในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ปกติพางัวไปไอ้
แก้เสียกก่อนเด้อ
ไปลาม
ไว้เดี๋ยวมัน
ไปลามอยู่ไอ้ อยู่บ้านพี่สาวข้างนอกครับเพิ่นสิมีไอ้พื้นที่ของหญ้าเนาะแล้วก็หลังบ้านสิมีตะกร้าครับ สวัสดีครับสันติ Official นะครับพี่น้องวันนี้กลับบ้านโน่นน้ำแทง ตำบลไผ่ขลาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้นะครับน้องเดียก่อนสิไปโคราชพี่น้องเดี๋ยวสิมาเอางัว ไปไว้อยู่โน่นน้องเดียเนาะแม่นบ่อยู่บ้านอยู่บ้านอีหลาเดีย
เบิ่งหมดครบหลัง
อ่าครับแม่ยายนำ เดี๋ยวผมที่จอบเบิ่งครับว่าแม่เพิ่นเลี้ยงงัวจักตัวเนาะนี่เนาะ หนึ่งตัว สองตัวสามตัวสี่ตัวห้า
หัวอาหารมัน
หก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดงัวสิบเอ็ดตัวดิแม่ โอ้วัวสิบเอ็ดตัวครับ เดี๋ยวรอให้งัวมีราคาจักหน่อยครับเดี๋ยวแม่ยายนำเราสิขายให้เบิดแล้วเราสิเลี้ยงควายแทนแล้ววะ ตอนนี้งัวราคาถูกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้งัวเพิ่งออกลูกแต่แม่เนี่ย คือตาหักแท้เนี่ย โอ้ยตั้งชื่อให้แล้วบ่
บ่
อันนี้น้องนำโชคนะครับตั้งชื่อให้แล้วนะครับ น้องพาโชคน้องนำโชค กองเฟื่องครับ คุณแม่เพิ่นกะเฮ็ดเถิบไว้เฟื่องโอ้ยใหญ่คักพี่น้องเอ้ยพุ่น
ตักมาอีกเดียว
บอกให้เพิ่นเซาเลี้ยงงัวเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเซาบ่ได้เพิ่นนะเพิ่นบ่มีอิหยังเฮ็ดพี่น้อง ผู้เฒ่าเนาะ
เอาเอามาอ้อยเลย
เอายังให้มันกินได้แม่เนี่ยห้ามบ่
อ้อยหูจับผูกเสียกมัน
อันนี้อิหยังแน่เนี่ย
หัวอาหาร
หัวอาหารผสมไอ้ห้ำเนาะ ให้มันกินมื้อนึงจะเทื่อเนี่ย
โอ้ยบ่ได้ให้กินดอกคันให้กินแต่ยามมื้อแลงค่ะว่าดุกินดุปานนั้นก็
อ๋อ
เบิดคั่นมา
คันกินดุเปลืองเนาะ
อืม
ให้กินเป็นเวลาได้อพี่น้องเด้อ ทนเลี้ยงไปก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่างัวมันบ่มีราคาครับ เพราะว่าตอนที่ซื้อมาน่ะงัวราคาแพงอยู่แต่ว่าพอซื้อมาเลี้ยงแล้วงัวเริ่มเจริญเติบโตแล้วผัด ราคาตกพี่น้องเอ้ยขายก็ขาดทุนเนาะ
อืม
แล้วก็ช่วงนี้ก็ หญ้าก็หายากเนาะแม่นำเนาะเพราะว่าเขาไถหุดไถหน้าเตรียมหว่านเขา เตรียมหว่านเขาเนาะ เตรียมวานเข่าพี่น้องเบิ่งโอ้ยงัวตาแซ่บแต่พี่น้องพุ่น
เด้อเดียแก้อันนี้ก้อนผุนแม่ผูกไว้
งัวเรางามงามพี่น้องอ้วนสุตัวโลด
เสียกซอยแม่เด้อ
เพิ่นเอาหัวอาหารผสมกับห้ำให้ให้กินนะครับเนาะให้กินเฉพาะช่วงสี่โมงแลงนะครับมื้อละเทื่อ เพิ่นว่าคันให้กินหลายเทื่อมันเปลืองเพิ่นว่าแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยนึงครับก็สิมีหลานสาวสองคนผู้งามที่สุดในหมู่บ้านเนาะครับเนาะ ปกติพางัวไปไอ้
แก้เสียกก่อนเด้อ
ไปลาม ไปลามอยู่ไอ้ อยู่บ้านพี่สาวข้างนอกครับเพิ่นสิมีไอ้พื้นที่ของหญ้าเนาะแล้วก็หลังบ้านสิมีตะกร้าครับ หน้าที่ประจำหลานสาวนะครับเนาะ นี่แหละครับเขาว่าผู้บ่าวทั้งใดคันให้เบิ่งผู้สาวเขาว่าให้เบิ่งก่อนว่า ไรงัวไรควายเป็นบ่คันไรเป็นกับมักได้เด้อถือว่ามันอยู่ อืม อันน้องเมฆครับอยู่มห้าพี่น้องปีหน้าขึ้นมสี่ นี่หลานสาว อันนี้ก็น้องไมเดีย น้องเดียชื่ออะไรนะสุทธินัน
ย่างแม่
นี่ตอนนี้กำลังคุยกับคุยกับคุณแม่อยู่นะครับตอนนี้เอางัวเข้าคอกอยู่
เดี๋ยวหนูกลับเดี๋ยวหนูแวะไปหา
สิไปทะเลสาบก่อน
ไปทะเลก่อน
ตอนนี้หลานสาวคุยกับพี่สาวอยู่เด้อพี่น้อง นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นวิถีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ คนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันบ่บ่ได้เลี้ยงงัวแสมาแสมาเฮ็ดแต่ไร่แต่นาเพิ่นว่าสามสิหม่อมปีหม่อมศาสตร์สิเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็เหงาตัวเนาะ ก็ต้องเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยลำบากปานใด ย่างบ่ไหวขนาดใดก็ต้องเลี้ยงเนาะพี่น้อง นี่แหละอีสานวิถีอีสาน หลานน้อยเสือดำเรียนอยู่ป หกปีนี้คนใหญ่เรียนอยู่ม ห้าเด้อพี่น้อง น้องเมย์กับน้องเดีย งัวกำลังงามพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมใส่เบิ่งชัดๆครับ โอ้งัวงามครับ แรกๆอีแม่เราเลี้ยงอยู่สองสามตัวครับแต่กี้เรามีเกือบยี่สิบตัวให้เราขายถิ่ม พอเราขายถิ่มแล้วก็อยากให้เราได้สบายเนาะครับเนาะผัดที่นี่งัวมันเลี้ยงมาห้าปีหกปีจากสองตัวกับเป็นสิบเอ็ดสิบสองตัวพี่น้อง อีลาเบิ่งเสือกให้งัวเนี่ยนั่น ติดอีหยังนั่น ไป
อืมไปซื้อ เฮ้ย ดึงเลยเหรอ ไม่เอา
จะมาติดตามวิถีชีวิตนะครับเนาะ หลานสาวไปเลี้ยงงัวพี่น้อง
เดี๋ยว หน่อยไหมออกมา
ออกมา
บ้า
พุ่นแลนเร็วเลย นี่คือวิถีชีวิตคนอีสานเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่คุณยายวินได้
ในน้ำมีปลาในนามีข้าวพี่น้อง เพราะว่า งัวกะสิล่ามไว้อยู่คอกนะครับ แต่ว่าไอ้พ่อ ค่ำๆเขาก็ต้องเอาเขาออกไปล่ามจักหน่อยนะครับให้เขาได้ยืดเส้นยืดสาย ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตกหลายหลายเบิ่งครับน้ำท่วมถนนเลยครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิหาทางยางก็เด้อพี่น้อง ไปน้องเดียไป น้องเดียน้ำขังซุมือปะล่ะเนี่ย
ทั้งที่หนึ่งฝนตก
ฮะ
ทั้งที่หนึ่งฝนตก
ถนนมันต่ำพี่น้อง หลานสาวกับแม่ไปเลี้ยงงัว
เลี้ยวทำไมมันบ่เลี้ยวเลยน่ะจับเสียกเด้อแม่เดี๋ยวจับเสียกเด้อหัวยายปืนก็จับเสียกเด้อแม่ไปบ่ทันง่ายเลยนี่
โอ้ยจากสองสามตัวพี่น้องเบิ่งงัวเพิ่นอ้วนคัก
บ่ต้องจับ จับตั้งแต่สามโต
โอ้ยเมื่อมันจะเปิดจับเนี่ย
อีจอยมื้อนั้น
เดี๋ยวมันแห้งหลาย
โอ
แห้งห้ลายก็ยืนเบิ่งว่าอ้าจะจับว่าให้มันไปไกลๆว่าสิไล่สิไล่มึงไปนั่ง
ความสุขของผู้เฒ่าพี่น้อง จะความสุขหรือความลำบากเนาะ มีงัวหลายแห่งแต่อีหยังเนี่ย ขี้งัวเตี่ย
ขี้ต้ม
<laughs> นี่บ้านหลานสาว
จับบ่ต้องไล่ไป
บ้านน้องเดีย
ไล่ไปใส่
บ้านน้องเดียนี่ก็สิมีพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะไอ้ที่เกิดตามธรรมชาติก็สิเป็นหญ้าพี่น้อง
มาเด้อลัดมา
กะไว้ให้งัวกินเนาะครับเนาะแล้วก็หลังบ้านก็สิเป็นตะกร้าครับ
ลัดงัวมาเด้อบ่ต้องไปเด้อ
เป็นตะกร้าหลังบ้าน เอามาลาบนี่ติเนี่ย
เออลัดงัวมาลามนี้บ่ได้ให้ออกไป อีเดียจะดึงแบบสั้นดึงงัว
โอ้ เสียงเสียงแม่เสียงดังดังพี่น้อง
นี่เอ้ย ดึงบ่หูภาษา
ภารกิจของหลานหน่อยกะ
เบิ่งอีแม่ก็ยอมดึงงัวขา
<laughs> สิเอางัว
ก็บ่ยอม
เอางัวมาลามพี่น้อง
ให้มึงไปไล่เลยเอ้า
เขาเริ่มไถไถหน้าไถหุดละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเขาจะเตรียมไอ้ว่านเขานะครับเนาะหน้าปีพี่น้องส่วนมากอยู่แถวบ้านเพิ่นสิเฮ็ดเขาหน้าปี นะครับแล้วก็พอเขาไถแล้วมันจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งคือว่าแต่กี้มันสิมีไปให้งัวได้กินหญ้ากินหยังเนาะครับที่นี่ก็
ปล่อยกัน
พอเขาไถหุดแล้วที่นี่ก็หญ้าก็สิหายากนะครับ
ปล่อยมึงไปนำเลยว่ะ
ที่อยู่ในหัวกระแทน่ะก็สิมีจำกัดนะครับหญ้าก็บ่ทันได้งามปานใด
งัวมีเปิดมาพี่
นี่ความสุขของอีแม่เพิ่นก็ เพิ่นก็ย่างบ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มักเลี้ยงงัวเนาะ งัวเพิ่นก็มักกินแบบวิถีธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะโดยธรรมชาติของงัวเนี่ยมัก เอามาลามในธงพี่น้องมักย่างมักกิน นะครับ แล้วเฮาก็สิมีไอ้ มีน้ำนะครับใส่คู่ถัง เอาไว้ให้กินแต่ว่าช่วงนี้ก็สิมีน้ำอยู่ในบวกอยู่งัวก็สิกินได้ตามธรรมชาติอยู่ครับ นี่แหละหน้าบ้านพี่สาวนี่ครับพี่น้อง นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าหลาน กับแม่อีแม่จบภารกิจเนาะครับเนาะในการจูงงัวออกจากคอก สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมสันติ Official
ปุ้งบ่ต้องเฮ็ดมันปล่อยมัน
ครับบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้
ให้มันยางหา
อเดี๋ยวซูมให้เบิ่งหลานก่อนสองคนเพิ่นกำลังซอยกันอยู่
นี่เอาเสียกนี่ไปลานี่ปุ้งลานี่เอา